ห้า ปีนี้เราจะมีความหวังกับการพลิกโฉมประเทศได้หรือเปล่า เพราะถ้าดูเฉพาะแค่ความยากจนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมิติเดียวเลยนะคะ โอ้มันมีความซับซ้อนจริงๆนะที่เราจะต้องแก้ปัญหากัน แต่อย่างน้อยมีความหวังเพราะเป็นครั้งแรกค่ะ ที่มีคำว่าหยุดส่งต่อความจนข้ามรุ่นให้ได้นั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะทำให้แผนนี้เป็นจริงได้ไหม คงต้องชวนวิเคราะห์กันต่อนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกฤษฎาบุญชัย หรือว่าพี่กบค่ะ เลขาธิการสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนา สวัสดีค่ะพี่กบค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นคำถามแรกกันด้วยแบบนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าพี่กบลองมองภาพรวมของแผนพัฒนาเศรษฐกิจตอนนี้เดินทางมาถึงฉบับที่ สิบสาม แล้วดูแล้วมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างไหม
คือเริ่มต้นแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ เกิดขึ้นนะครับในช่วงต้น สองพันห้าร้อย นะครับ โดยการสนับสนุนของธนาคารโลกนะครับ
ค่ะ
ให้เกิดสภาพัฒน์แล้วก็จัดทำแผน โดยช่วงแรกเป็นช่วงของการที่แผนที่ราชการเป็นผู้มีบทบาทนำนะครับ คือราชการเป็นผู้สร้างแผนและปฏิบัติแผนนะครับนำแผนไปใช้ โดยเน้นเรื่องของการสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ
และเราเพิ่งมาเพิ่มคำว่าสังคมในช่วงประมาณแผนฉบับที่ห้านะครับคือเมื่อก่อนเน้นเศรษฐกิจอย่างเดียว
อืม
เพราะเราอยากจะเป็นประเทศที่ เปลี่ยนจากการทดแทนนำเข้าไปสู่การส่งออกนะครับ
แข่งขันกับเวทีโลกให้ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาแผนห้าเราเห็นว่าการพัฒนาเศรษฐกิจที่ผ่านมามีปัญหาสังคมเยอะเต็มไปหมดจากตัวการเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจโดยที่กระจุกตัวอยู่ที่ภาคธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเติมสังคมเข้ามา แต่ว่าถึงแม้การเติมสังคมเข้ามาเนี่ยภาคสังคมก็จะเป็นเรื่องแค่ส่วนเสริมนะครับ ยังแยกส่วนกับการพัฒนาเศรษฐกิจที่มันมีความสัมพันธ์ต่อกัน เราเลยมีช่วงการเปลี่ยนทิศทางกระบวนทัศน์ใหม่ในช่วงแผนแปดครับแผนแปดนี้เราเริ่มช่วงปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเราบอกว่าเอาคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา หมายความว่าไงครับ คนเป็นศูนย์กลางหมายถึงประชาชนทั่วไปนี่แหละ ไม่ใช่เอกชนรายใหญ่นะครับ แต่เป็นประชาชนทั่วไปที่มีการพัฒนาอย่างบูรณาการ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ และส่งเสริมให้คนมีความเข้มแข็ง เช่น พึ่งตนเองได้
ค่ะ
จัดการชีวิตตนเองได้
อืม
แต่ว่าแผนแปดดำเนินไปเพียงชั่วครู่เองนะครับ เราก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ มันก็เลยแผนก็เลยเอาคนเป็นศูนย์กลางก็เลยยังไปไม่ถึงไหน จากนั้นเราก็เปลี่ยนจากเอาคนเป็นศูนย์กลางเข้าสู่ยุคโหมดประชานิยมนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเน้นเรื่องของการสงเคราะห์การจัดสรรงบประมาณในระยะสั้นนะครับ ให้แก่ประชาชน เลยจากเดิมที่เอาคนเป็นศูนย์กลางก็เลยกลับไปเหมือนเดิมเลยครับ
ค่ะ
ก็คือราชการเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ส่งเสริมบทบาทของภาคธุรกิจเอกชน
อืม
รายใหญ่เป็นตัวนำนะครับ โดยมีทฤษฎีความเชื่อว่า ถ้าเศรษฐกิจเติบโตจากการแข่งขันจากการส่งออกของกลุ่มทุนขนาดใหญ่นะความเจริญจะกระจายลงมาสู่ประชาชนนะครับแต่ว่าตั้งแต่แผนหนึ่งนะครับจนมาถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้แนวคิดเรื่องการกระจายรายได้การกระจายโอกาสจากที่ธุรกิจเศรษฐกิจข้างบนโตและกระจายมาถึงข้างล่างอันนี้ประสบปัญหาครับยังไม่เคยสำเร็จสักแผนครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นคือพี่กบกำลังแรปอัพภาพรวมให้เราฟังตั้งแต่แผนฉบับแรกจนมาถึงฉบับที่ สิบสาม ค่ะคุณผู้ชมแม้จะมีคำว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมก็จริงแต่หลายๆ ครั้งดูเหมือนคำว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะมันจะโตกว่าคำว่าสังคมนั่นเองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราอาจจะต้องชวนคุยกันต่อนะคะเพราะอย่างที่พี่กบบอกว่าพอมาถึงตอนนี้เราก็เจอปัญหาสังคมกันมากขึ้นเรื่อยๆจะมาเน้นแค่การฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พออยากชวนพี่กบแล้วก็ชวนคุณผู้ชมด้วยนะคะดูข้อมูลชุดหนึ่งก่อนค่ะเป็นข้อมูลความยากจนนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูความยากจนกันก่อนนะคะตอนนั้นถ้าเราจะนิยามความยากจนก็คือว่า ต่ำรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเรากำหนดไว้ว่าถ้ารายได้ต่ำกว่า สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทต่อคนต่อเดือนอันนี้ถือว่ายากจนแล้วนะคะและตอนนั้นน่ะตัวเลขอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสน คนอันนี้ปี หกสาม ก่อนนะคะพี่กบอ่ะถัดมาเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องของเส้นความยากจนเหมือนกันแต่ว่าพอมีพัฒนาการทางสังคมเพิ่มมากขึ้นค่ะเราก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นถึงความจนแล้วค่ะพี่กบว่าอาจจะมองแค่รายได้น้อยอย่างเดียวไม่พอมันจะต้องมีมิติอื่นๆด้วยที่จะบอกได้ว่าคนคนนี้จนหรือเปล่าอันนี้คือข้อมูลของ ที พี แมป หรือว่าระบบการบริหารจัดการข้อมูลในการพัฒนาคนแบบชี้เป้านะคะซึ่งก็เก็บข้อมูลเอาไว้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พัฒนาขึ้นมาหน่อยมีหลายมิติเลยค่ะพี่กบแล้วก็พบว่ามีคนที่ยากจนข้ามรุ่นมาแล้วเนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าครอบครัวแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะปี หกสาม ที่บอกไปตัวเลขของคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนกับปี หกห้า ที่มีคนจนเพิ่มขึ้นพี่กบวิเคราะห์ตัวเลขนี้หน่อยว่ามันกำลังสะท้อนอะไรคะ
คืออันแรกสะท้อนว่าโครงสร้างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมของไทยนะนับวันยิ่งรุนแรงขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นจากเดิมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราบอกว่ามีเกษตรกรที่ไร้ที่ทำกินมีที่ทำกินไม่พออย่างน้อย
ค่ะ
แปดแสน กว่าครัวเรือน แต่จำนวนนี้มันกำลังเพิ่มขึ้นมากนะครับ ความเหลื่อมล้ำเนี่ยรุนแรงขึ้นนะครับส่งผลให้ความยากจนเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับและประการที่สองนะครับก็คือสถานการณ์โลกซึ่งเราเจอภาวะโควิดเข้าไปโควิดไม่ได้เป็นแค่ตัวเรื่องสุขภาพแต่มันทำให้เกิดวิกฤตไม่ว่าจะเป็นอาหารเรื่องพลังงานและอื่นๆนะครับที่ตามมานะครับยิ่งทำให้คนที่ยากจนเปราะบางนะครับภายใต้ความเหลื่อมล้ำเหล่านั้นยิ่ง
ค่ะ อืม
มีคนจนมากขึ้นเราจะเห็นว่ามีคนตกงานมากขึ้นนะครับแล้วคนตกงานก็กลับไปพึ่งพิงชนบทนะครับซึ่งชนบทเดี๋ยวนี้ฐานทรัพยากรก็น้อยลงจน
ค่ะค่ะ
ให้ที่พึ่งกับคนที่ตกงานกลับบ้านก็ยากขึ้นเนี่ยแหละครับไอ้ความเหลื่อมล้ำที่เป็นปัญหาอยู่เดิมบวกกับสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจและสังคมและสุขภาพที่เติมเข้ามายิ่งทำให้ความยากจนเนี่ยยิ่งกระจายตัวและเราไม่สามารถดูแค่ตัวรายได้หรือตัวเม็ดเงินอย่างเดียวนะครับเวลาเราดูความยากจนเนี่ยเราต้องดูขีดความสามารถของเขาในการจัดการตนเอง
อืม ค่ะ
ไม่ว่ามีอาหารพอกินไหม
อ่า
ดูแลสุขภาพตัวเองได้หรือเปล่านะครับซึ่งที่ผ่านมาทุกๆแผนเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยการสร้างการคุ้มครองทางสังคมเนี่ยน้อยมากเลยอันนั้นจึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจครับเมื่อเราเป็นระบบที่เหลื่อมล้ำเราขาดการคุ้มครองทางสังคมยิ่งเจอวิกฤตเศรษฐกิจสังคมจากโลกสู่ไทยแล้วเนี่ย
อืม
มันทำให้ความยากจนกลับยิ่งรุนแรงขึ้นครับ
คือตัวข้อมูลเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะบอกว่าทำให้เราเห็นว่าความจนเนี่ยจะดวลแค่เงินอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแล้วอย่างที่พี่กบบอกว่าเอาแค่เข้าถึงการศึกษาไม่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดีไม่ได้เนี่ยก็ถือเป็นความยากจนอีกมิติหนึ่งเหมือนกันนะคะคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเราลองมาลงรายละเอียดของแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสามกันเนี่ยนะคะเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นวาระสำคัญอย่างที่ดิฉันเกริ่นไปตอนช่วงต้นรายการก็คือว่าหยุดส่งต่อความจนให้ได้ระยะเร่งด่วนด้วยค่ะพี่กบกำหนดห้าปีเองอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีเป็นความหวังได้มากขนาดไหนนะคะอย่างสภาพัฒน์เองเนี่ยเขาประเมินเลยว่าจะต้องทำงานกันแบบแก้ปัญหาแบบพุ่งเป้าเป้าหมายก็คือห้าล้านคนค่ะซึ่งเวลานี้ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเนี่ยทั้งเรื่องของโรคระบาดความแปรปรวนของสภาพอากาศที่อาจจะทำให้เกษตรกรยากจนมากขึ้นไปอีกโอ้โหมันซับซ้อนหลายมิติจริงๆนะคะคราวนี้อยากชวนพี่กบแล้วก็คุณผู้ชมด้วยค่ะดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับนี้กันก่อนนะคะว่าเขานิยามเรื่องของลักษณะครอบครัวความยากจนข้ามรุ่นซึ่งเป็นวาระหลักเนี่ยว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ
ครับ
อย่างลักษณะของครอบครัวความยากจนข้ามรุ่นนี้เขานิยามแบบนี้นะคะว่าเป็นครัวเรือนที่ไม่มีเงินออมมีการศึกษาที่ต่ำมีอัตราการพึ่งพิงที่สูงโดยการขาดเงินออมจากก็มาจากการที่มีรายได้ไม่มั่นคงเนี่ยค่ะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงนะคะมีความขัดสนทางด้านการศึกษาซึ่งจะมีเด็กอายุ หกถึงสิบสี่ ปีที่ไม่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่หลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะว่ามีความขัดสนจากทางบ้านด้วยแล้วก็ยังพบด้วยว่ามีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครอบครัวยากจนข้ามรุ่นที่มีการศึกษาแค่ระดับประถมศึกษาหรือต่ำกว่านั้นค่ะในขณะที่สมาชิกในครัวเรือนเองก็ยังพบว่ามีอัตราการพึ่งพิงที่สูงด้วยนะคะอยู่ที่ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลนี้ก็นำมาสู่การกำหนดเป้าหมายเพื่อจะขจัดปัญหาความยากจนข้ามรุ่นนะคะ โดยพุ่งเป้าไปที่การเลื่อนสถานะทางเศรษฐกิจและสังคม ใช้กลยุทธ์การพัฒนาที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการให้ความช่วยเหลือ การพัฒนาศักยภาพของครอบครัวยากจนข้ามรุ่น ทั้งทางสังคม การประกอบอาชีพ การจัดหาพี่เลี้ยงให้คำแนะนำ การพัฒนากลไกการแก้ปัญหาในระดับพื้นที่ การบูรณาการให้ทุกหน่วยงานสามารถทำงานร่วมกันได้ เพื่อสนับสนุนให้ครอบครัวยากจนข้ามรุ่นสามารถเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดาจนถึงปฐมวัยได้ รวมถึงการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา การพัฒนาทักษะชีวิต รวมถึงกลยุทธ์การคุ้มครองทางสังคมด้วยนะคะ คราวนี้ชวนดูต่อค่ะ ว่าเรามีตัวชี้วัดในการทำงานที่จะระบุได้ชัดเลยนะคะว่าครอบครัวของคนจนข้ามรุ่นจะต้องหลุดพ้นให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะต้องมีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม จะต้องได้รับการศึกษาระดับม.ต้นไม่ต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะม.ปลายหรือเทียบเท่า จะต้องได้รับการศึกษาไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต้องจบในระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าและเป็นแรงงานที่มีทักษะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งนะคะ รวมถึงสัดส่วนของเด็กปฐมวัยที่มีปัญหาด้านพัฒนาการจะต้องลดลงให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ นี่คือตัวชี้วัดนะคะคุณผู้ชม เรียกว่าเด็กทุกคนเลยนะคะ ควรจะได้รับโอกาสทางการศึกษาด้วย เรื่องนี้ค่ะ รองเลขาธิการสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ บอกนะคะว่าการที่แผนจะไปถึงเป้าหมายได้ จะต้องผ่านกลไก สาม ลักษณะด้วยกัน ทั้งมิติของนโยบาย กลไกเชิงภารกิจ และกลไกสุดท้าย อันนี้สำคัญมากค่ะ ก็คือกลไกในระดับพื้นที่ ซึ่งสภาพัฒน์เองก็จะเข้าไปร่วมทำงานขับเคลื่อนด้วย เรียกว่าไปเคาะประตูบ้านถึงครัวเรือนยากจนเพื่อรับฟังสิ่งที่พวกเขาต้องการ และนำมาออกแบบนโยบายต่อไปค่ะ
เคลื่อนที่เราเรียกว่าวางนโยบายไว้ก่อนที่จะประกาศพระราชบัญญัติสามเนี่ยนะครับเรามีสจพขึ้นมานะครับสจพเนี่ยเป็นกลไกเรียกว่ากลไกทั้งเชิงนโยบายเชิงปฏิบัติสจพเรามีตั้งแต่ระดับประเทศนะครับเราจะมีสจพที่เราทุกจังหวัดก็มีกทมก็มีนะฮะสจพอำเภอและสจพเขตแต่ว่าตัวสำคัญที่ทำงานจริงๆคือทีมปฏิบัติการซึ่งวางวางไว้คือระดับตำบลนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นตัวทีมปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นตัวที่เข้าไปมีศัพท์ว่าน็อกน็อกนะครับคือน็อกประตูบ้านเลยแล้วก็หาทางที่จะไป สนับสนุนให้ไอ้ครัวเรือนยากจนนี้หลุดพ้นจากความยากจนได้ก่อนนะครับนะฮะแต่ว่าข้อสำคัญที่ผมบอกไปคือว่าครัวเรือนยากจนเนี่ยไม่ใช่แค่น็อกน็อกนะครับไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ต้องทำให้เขาอยู่ได้อย่างพอเพียงยั่งยืนต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นหน่วยงานของรัฐเองก็ต้องทำงานร่วมกับไอ้ตัวตำบลนี้เองว่าไปดูไปวิเคราะห์แล้วว่าแต่ละครัวเรือนเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างพอเป็นประเด็นร่วมกันสมมติเป็นระดับตำบลเป็นร่วมกันปุ๊บอันนี้อบตสามารถจะทำได้แต่ถ้าประเด็นร่วมกันของทั้งจังหวัดอันนี้ท่านผู้ว่าต้องกระโดดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดประเด็นระดับนโยบายเนี่ยอันนี้ชุดมาที่สยพชาติเลยพวกเราก็จะทำต่อไป ปัญหาหนึ่งที่ต้องเรียนท่านนะครับ อย่างเช่นหนี้สินอย่างเงี้ยนะครับหรือการออมอย่างเงี้ยวันนี้ต้องบอกเลยว่าหน่วยงานภาครัฐเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเห็นภาพนี้ละจากข้อมูล ที พี แมป นะครับเห็นภาพนี้ละว่าประเทศไทยเนี่ยมีการออมไม่เยอะนะครับนะฮะยิ่งคนยากจนเนี่ยออมไม่เยอะเลยเพราะนั้นทำยังไงให้เขาเข้าใจของการออมนะครับจะมีคำพูดที่ว่าเงินยังไม่มีกินเลยจะออมได้ไงนะครับเราก็บอกว่าถ้างั้นคุณต้องจัดการบัญชีครัวเรือนเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยจัดการได้
คำถามต่อมาเลยค่ะคุณผู้ชมที่เราอยากรู้กันก็คือว่าแล้วถ้ากำหนดเอาไว้เป้าหมายคือ ห้า ปีแล้วทำไม่สำเร็จใครต้องรับผิดชอบนะคะ เรื่องนี้รองเลขาธิการสภาพัฒน์บอกเลยว่าแผนมันผูกพันต่อตัวกฎหมายและงบประมาณด้วย เน้นการทำงานในระยะเวลา ห้า ปีก็จริง แต่ว่าจะมีการประเมินกันทุกปีค่ะ ถ้าไม่ได้ตามเป้าหมายก็อย่างน้อยๆทำให้เห็นช่องโหว่ช่องว่างของกลไก ระเบียบและกฎหมายต่างๆที่ต้องปรับแก้กันให้ทันสถานการณ์มากขึ้นนะคะ
ต้องเรียนรู้ว่าไอ้ที่ทำให้เป้าหมายของแต่ละปีไม่ถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับนะฮะถ้าเกิดเป็นระเบียบเป็นกฎหมายปุ๊บยึดตามมาตราเจ็ดเลยเพราะนั้นประเทศไทยนะครับกฎหมายเยอะ เพราะนั้นทำยังไงให้กฎหมายเนี่ยมันมีเท่าที่จำเป็นแล้วก็ไม่ล้าหลังมากเพราะนั้นนี่คือกระบวนการในการที่จะใช้ในการติดตามประเมินผลนะครับเพื่อให้เกิดการ ย้อนกลับไปไปสู่การแก้ปัญหาหรือว่าสู่การพัฒนาให้มันดีขึ้นต่อไปนะครับนะฮะเพราะนั้นหลักการสำคัญนะครับเรียนท่านเลยว่าเราใช้ พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act นะครับต้องทำเรียกว่ามีแผนแล้วนะครับแผนคือเลเวลหนึ่งเลเวลสองตัว Do เนี่ยคือแผนเลเวลสามและโครงการติดตามอ่าขอไปโครงการและการทำงานทั้งหลายมาตรการทั้งหลายแหล่นะครับเช็คคือการติดตามใช่ไหมฮะเช็คแล้วพบว่าตัว D คือ Do เนี่ยไม่ได้ก็ต้อง act กลับไปแก้ที่ D นะครับเช็คแล้วบอกว่าเฮ้ยตัวแผนมองไม่ทะลุเป้าไปแก้ที่แผนในช่วงห้าปีต่อไปประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น act เนี่ยคือตัวสำคัญมากที่ทำให้ที่ทำให้เรื่องของติดตามประเมินผลเนี่ยมันเกิดผลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ติดตามประเมินผลไม่ใช่เรื่องแค่บอกว่าใช่ไม่ใช่แต่เป็นเรื่องที่บอกว่าแล้วอะไรล่ะที่เป็นท้าทาย แล้วอะไรล่ะที่ต้องทำแล้วอะไรที่เป็นบ่อทำให้เราต้องไปถมบ่อต่อไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมนั่นคือความหวังนะคะในระยะเวลา ห้า ปีอย่างน้อยๆ มีการเช็คเป็นระยะระยะเพื่อประเมินความผิดพลาดที่ผ่านมาด้วย เป็นยังไงคะพี่กบฟังแล้วถ้ามีการประเมินแบบนี้ตลอดเนี่ยถือว่ามีความหวังได้ไหมคะว่าจะแก้ได้จริงๆค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมครับ เพราะว่า อันแรกเนี่ยยังเป็นแผนที่เน้นทำงานจากข้างบนลงข้างล่าง
อืม
ถึงสภาพัฒน์บอกว่าจะมีกลไกลงไปถึงระดับอำเภอระดับต่างๆ
ค่ะ
แต่คือเรามีแผนส่วนกลาง เรามีงบประมาณของแต่ละหน่วยราชการแล้วก็ลงไปเคาะประตูบ้าน
อืม
แต่เรายังไม่ส่งเสริม เรียกว่าให้ท้องถิ่นสร้างแผน ซึ่งตอนนี้เขาก็มีแผนอยู่นะครับ แต่ว่าให้ท้องถิ่นมีอิสระในการทำแผนและกระจายอำนาจ
ค่ะ พี่กบกำลังจะบอกว่า
กระจายงบประมาณ
ความจนแต่ละพื้นที่เอาแค่แต่ละภาคเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วรายจังหวัดก็ไม่เหมือนกันถ้าเอาแผนส่วนกลางลงไปทำแบบนี้ไม่สำเร็จเหมือนเดิม
ต่อให้มีกระบวนการปรึกษาหารือประชุมกับชาวบ้านนะครับก็เป็นเพียงเสียงข้อเสนอแต่ว่าใครเป็นคนทำแผนดำเนินการตามแผน
อืม ค่ะ
นะครับก็ยังเน้นอยู่ที่หน่วยราชการก็คือยังเป็นระบบราชการรวมศูนย์แล้วก็วางแผนจากตรงกลางลงไปเพียงแต่รับฟังความเห็นมากขึ้นนะครับแต่ว่าเรายังไม่กระจายอำนาจนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ให้ชุมชนท้องถิ่นประชาชนหรือองค์กรท้องถิ่นเนี่ยสามารถสร้างแผนแล้วก็ดำเนินการทำแผนอย่างจริงจังอย่างตอนนี้เราจะเห็นว่างบประมาณที่กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเนี่ยต่ำนะครับเรากำหนดไว้เคยกำหนดไว้สูงก็ไม่เคยสำเร็จนะครับและอันที่สองก็คือปัญหาความยากจน สำคัญเนี่ยคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับเราเห็นปัญหาการกระจุกตัวของทรัพยากรเช่นปัญหาที่ดินปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องตลาดปัญหาเรื่องอะไรต่างๆที่มีลักษณะการกระจุกตัวและผูกขาดไม่อยู่อยู่ที่รัฐก็อยู่ที่ภาคเอกชนรายใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
คำถามคือแผนเนี่ยมีเป้าหมายในการ tackle ที่จะกระจายการจัดสรรทรัพยากรตรงนี้อย่างไรซึ่งเนี่ยยังไม่ปรากฏชัดเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นเวลาเราบอกจะสร้างความเป็นธรรมทางสังคมหรือสร้าง เรียกว่าเสริมศักยภาพผู้คนเนี่ยมันเป็นเพียงแต่เรื่องของการให้โอกาสทางเศรษฐกิจมีการอบรมให้ความรู้แต่ว่าเขาไม่มีทรัพยากรอยู่ในมือนะครับที่จะดูแลจัดการเกษตรของตัวเองได้ไม่มีทรัพยากรอยู่ในมือที่จะดูแลชีวิตเศรษฐกิจสังคมได้ถ้าเราไม่กระจายอำนาจและป้องกันการผูกขาดตรงนี้นะครับอันเนี้ยต่อให้เราทำยังไงผลก็จะออกมาเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ฟังแบบนี้เหมือนเปลี่ยนไม่เยอะ เปลี่ยนนิดเดียว คือเปลี่ยนไปบริหารการจัดการทรัพยากรให้มันเป็นธรรมมากขึ้นแต่สำคัญคือในทางปฏิบัติใครต้องทำค่ะ
ครับ ครับ ครับคือ ที่ผ่านมารวมทั้งปัจจุบันเนี่ยเวลาการปฏิบัติตามแผนจะอยู่ที่หน่วยราชการจะต้องทำแผนงบประมาณแล้วก็ตามกรอบของแผนชาติใช่ไหมครับแล้วยังมีแผนยุทธศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ปีกำกับอีกชั้นหนึ่ง แต่ไม่สามารถตามระบบราชการไม่สามารถที่กระจายให้ประชาชนนะครับภาคสังคมเนี่ยสามารถมีงบประมาณดำเนินการนะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายตามแผนแสดงว่าแผนชาติเนี่ยกำหนดให้กลไกขับเคลื่อนเนี่ยยังกระจุกอยู่ตัวอยู่ที่ราชการอย่างเดียว
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถกระจายไปสู่ภาคประชาชนสามารถเป็นหน่วยงานปฏิบัติตามแผนได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะบรรลุเป้าหมายเกษตรอินทรีย์สองล้านไร่ที่จริงต่ำมากนะครับอย่างแผนที่แล้วกำหนดเกษตรยั่งยืนไว้ห้าล้านไร่นะ
อ่า ค่ะ
ภาคราชการทำไม่บรรลุหรอกครับ
อืม
แต่ถ้าเรากระจายไปให้ภาคเกษตรกรภาคชุมชนภาคประชาสังคมร่วมกันขับเคลื่อนมีงบประมาณให้นะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ดำเนินการอย่างเป็นอิสระโดยไม่ผูกติดเรื่องกรอบงบประมาณแบบรวมศูนย์นักอันนี้ก็จะเป็นการเปิดทาง ส่วนอันที่สองเนี่ยการทลายเรื่องการผูกขาดสำคัญสำคัญเป็นเรื่องใหญ่นะครับเราจะกระจายการถือครองที่ดินนะครับการจัดการน้ำอย่างไรโดยเฉพาะในสถานการณ์ใหม่คือเรื่องพลังงาน
ค่ะ
ตอนนี้เรามีระบบพลังงานที่รวมศูนย์อยู่มากนะครับแล้วก็เป็นเหตุของการให้เกิดปัญหาก๊าซเรือนกระจกโลกร้อนด้วยแต่ถ้าเราสามารถทำเรื่องพลังงานหมุนเวียนและกระจายให้เป็นสวัสดิการของประชาชนด้วยอันนี้จะช่วยทั้งเรื่องโลกร้อนและการพึ่งตนเองด้านเศรษฐกิจไม่งั้นเราจะมีแต่รายใหญ่ๆเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ที่ดำเนินการสิ่งเหล่านี้แล้วก็เราจะบอกให้ประชาชนส่งเสริมให้เขาทางเศรษฐกิจเมื่อเขาไม่มีทรัพยากรไม่มีความสามารถและยังถูกตีกรอบผมคิดว่ามันต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์และการจัดการแบบนี้ครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้พี่กบก็วิเคราะห์ด้วยว่าเรื่องการแก้ปัญหาความผูกขาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมิติของธุรกิจหรือที่ดินทรัพยากรก็ตามแต่เนี่ยมีมาหลายแผนแล้วด้วยแต่ก็ยังแก้ไม่ได้เหมือนเดิมแผนนี้เนี่ยไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยคือมีมิติของการแก้ปัญหาการผูกขาด
ครับ
แต่ก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็เห็นภาพชัดด้วยนะคะว่าตัวงบประมาณนี่แหละที่ผ่านมาที่เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าชุมชนท้องถิ่นหรือคนที่เขาเจอกับปัญหาเองเขาไม่สามารถใช้งบประมาณใดๆได้เลย
ครับ
ค่ะ
แผนชาติอาจจะต้องเปลี่ยนจินตนาการการพัฒนาใหม่ครับ
ค่ะ
เรามักจะเชื่อเสมอว่าถ้าทำให้เศรษฐกิจรายใหญ่โต แล้วจะกระจายไปสู่ข้างล่างอันนี้ต้องทบทวนใหม่เพราะปัจจุบันเนี่ย
อืม
จี ดี พี ต่างๆที่โตถ้าเรานับจริงๆนะครับนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าไม่น้อยกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประชาชนทั่วไปนี่แหละแต่เรามักจะไปเสริมกับกลุ่มทุนรายใหญ่นะครับอันที่สองเนี่ยแผนชาติยังไม่เคยกำหนดอนาคตเศรษฐกิจของไทยอย่างชัดเจนว่าตกลงเราจะต้องพึ่งเศรษฐกิจส่งออกพึ่งพาตลาดภายนอกเป็นหลักขนาดนี้เหรอหรือเราควรจะกลับมาสร้างสมดุลสร้างความเข้มแข็งตลาดภายในนะครับสร้างความเข้มแข็งของตลาดตั้งแต่ท้องถิ่นขึ้นมาโดยไม่กระจุกตัวมีมีลักษณะของกระจายอำนาจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยมันต้องเปลี่ยนจินตนาการเปลี่ยนทิศทางใหม่ด้วยนะครับ และข้อที่สามครับก็คือเรื่องของเราเจอปัญหาเรื่องความไม่ยั่งยืนด้านธรรมชาติด้านนิเวศเป็นโจทย์ใหญ่มากงั้นเศรษฐกิจต่างๆที่วางไว้ทั้งหมดเนี่ยจะล้มเหลวนะครับถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังกับปัญหาอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงก๊าซเรือนไอ้
ค่ะ
ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งผลกระทบต่อประชาชนรุนแรง ไทยเป็นประเทศที่เสี่ยงอันดับเก้าของโลกเลยนะครับต่อปัญหานี้แต่ว่างบประมาณความสนใจการออกนโยบายตอนนี้มุ่งไปในเรื่องของตลาดคาร์บอน
อยู่ลำดับท้ายๆค่ะ
ภาคเอกชนจะบรรลุเป้าหมาย เรื่องคาร์บอนเครดิตเรื่องของการบรรลุคาร์บอนเป็นกลางยังไงแต่ประชาชนอีกจำนวนมากที่ประสบกับความทุกข์ยากความเดือดร้อนเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับตรงนี้เรายังไม่มีแผนชัดเจนนะครับ
อืม
งั้นโดยสรุปแล้วนะครับต้องปรับทั้งกระบวนทัศน์เปลี่ยนจากเน้นภาคธุรกิจรายใหญ่นำและส่งออกมาสู่การสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจของประชาชนฐานรากและ ป้องกันการผูกขาดกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้ได้ข้อที่สองก็คือจะต้องมีการ ปฏิบัติตามแผนต้องไม่ใช่หน่วยราชการอย่างเดียวแล้วต้องให้ภาคสังคมต่างๆเข้ามาร่วมปฏิบัติตามแผนอย่างเท่าเทียมโดยมีกระบวนการปรึกษาหารือกัน เชื่อมโยงแบบบูรณาการกัน
ค่ะ จริงๆหลายคำที่พี่กบพูดมาเนี่ยมีในแผนเกือบทั้งหมดเลยนะ
นะครับ ครับ
สร้างฐานรากให้มั่นคง แก้ผูกขาดบ้าง แล้วก็ตัวแปรที่วิเคราะห์กันว่ามันน่าจะทำให้คนจนเพิ่มขึ้นรวดเร็ว ในแผนก็มีเหมือนกันค่ะพี่กบ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยสิคะ ห้า ปีเองนะคะ ที่จะต้องแก้ให้ได้หลายมิติขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ทำไมมันถึงแบบทุกปีเลย ทำไมคำว่าเศรษฐกิจถึงจะโตกว่าคำว่าสังคมตลอดเลย
ที่จริงคำว่าเศรษฐกิจเป็นสำคัญสำหรับสังคมเพียงแต่ว่าเศรษฐกิจของใครนะครับ
อ่า
ถ้ามันเป็นเศรษฐกิจของประชาชนเข้มแข็งเติบโตผมคิดว่าอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญ แต่ว่าเหตุที่แผนเริ่ม ไร้ประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิภาพลดลงนะครับรวมทั้งมีปัญหาเรื่องของการที่ประชาชนก็เริ่มไม่ค่อยสนใจเนี่ย
ค่ะค่ะ
มีสาเหตุสองสามเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือสถานะของแผนชาติเนี่ยเปลี่ยนไป แต่เดิมแผนชาติคือแผนนำของประเทศเดี๋ยวนี้เป็นแผนชั้นสอง
อืม
ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ซึ่งกรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีก็เป็นกรอบที่ราชการวางไว้เหมือนเดิมนะครับยังไม่เท่าทันความเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับประการที่สองก็คือตัว แผนของสภาพัฒน์เนี่ย ยังต้องมีสถานการณ์หรือข้อตกลงทางเศรษฐกิจอื่นๆเข้ามากำกับอีก
อืม
อย่างเช่นเรากำลังจะเจรจาว่าจะเข้าไม่เข้าข้อตกลง ซี พี ที พี พี เรากำลังจะมีเวที เอเปก และอื่นๆนะครับดังนั้นหมายความว่าข้อตกลงต่างๆทางเศรษฐกิจภาคเอกชนเขาไปไกลไม่ได้ใช้แผนนี้ แล้วก็เราจะทำยังไงให้แผนชาติกลับมามีความหมายที่เป็นแผนของประชาชน
ค่ะ
และประชาชนดำเนินการได้จริงครับ
ค่ะ พี่กบมองว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้คำว่าบอกว่าเราบอกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยหลายครั้งแผนดี แต่พอในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้ขอหัวใจสำคัญสั้นๆหน่อยว่าจะทำยังไงให้มันแก้ปัญหาได้จริง
เจตจำนงครับต้องมีเจตจำนงสู้กับความเหลื่อมล้ำ
ๆค่ะ
นะครับลดทอนความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมทางสังคมอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ย เศรษฐกิจสังคมจะเข้มแข็งเราต้องสร้างระบบสวัสดิการทางสังคมต้องเป็นนโยบายรัฐและสังคมสวัสดิการแต่จะปล่อยให้ประชาชนพึ่งตนเองอย่างเดียวไม่พอหรอกครับเขาสู้ไม่ได้แต่ต้องมีระบบการคุ้มครองทางเศรษฐกิจสังคมแบบนี้นะครับแล้วอันที่สามก็คือใครเป็นผู้ขับเคลื่อนแผน
อืม ค่ะ
ต้องไม่ใช่ราชการเป็นเจ้าของแผนอีกต่อไปต้องเป็นประชาชนต่างๆที่สามารถขับเคลื่อนแผนด้วยงบประมาณซึ่งเป็นของประชาชนนี่แหละสามารถดำเนินการของตัวเองได้นะครับและขับเคลื่อนไปตามสภาพปัญหานะครับที่แตกต่างหลากหลายกันผมคิดว่าถ้าเราปรับกระบวนการขับเคลื่อนแผนแบบนี้เปลี่ยนจำเจตจำนงเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้มีโอกาสที่จะทำให้เราภายในห้าปีเราจะสร้างการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมที่เข้มแข็งยั่งยืนและเป็นธรรมได้ขึ้นครับ
ค่ะ อ่ะล่ะค่ะเราเห็นข้อจำกัดกันอยู่บ้างละแต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีความหวังว่าอาจจะมีการมองวิเคราะห์แล้วก็เขาเรียกว่าแก้ปัญหากันไปในช่วง ห้า ปีนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาแผนกันต่อไปก็อาจจะเป็นความหวังในการแก้ปัญหาความยากจนให้ได้จริงๆนะคะ